สวัสดีครับ พบกับช่องพ่อบ้านใจกล้าบายอิสราเอล มื้อนี้เฮาสิมาถอนผักครับ มาเบิ่งกันครับว่าถอนผักมันเป็นยังไงง่ายบ่หนักบ่ ตามมาเลยครับ วิธีการถอนผักครับ
นี่ครับ
งานบ่ได้แต่เก็บผักนะครับ จะมีการถอนผักพร้อม เวลาเฮานี่ เขาปลูกได้ประมาณ เก็บได้ประมาณที่ต่อ ที่ที่ต่อถึงหาต่อเขาก็ ถอนครับ เพราะว่ามันจะแก่ เก็บไปมันก็ดำ
ลากสายไฟ
ก็สามารถผักจะบ่งามครับ ลูกค้าจะบ่กิน ทำมาได้แล้ว
มันไม่มีปลั๊ก มันต้องนู่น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 อีกล็อกนึงมีปลั๊กอ่ะ
นี่ครับ ยังไงนะครับนี่
ทำทำ
ฝุ่นฝุ่นฝุ่นมันไงจากไหนฝุ่น
นี่ครับวิธีถอน
คุณอ้าวคุณ
อ่า
เออ
เป็นยังไงครับความรู้สึกครับ
โอ้
ฮ้อนขนาด
ยความรู้สึกกับเมื่อยแหล้ว
อ่ากำลังถ่ายลงยูทูบอีกเลย
นี่ละเบื้องหลังพิซซ่าเด้เบื้องหลังพิซซ่าหมูกระทะเด้
ถอน
นี่ถอน
เวลาดินครับดินเขาก็ต้องเคาะออกครับ
ถ่ายแสงลงยูทูบเลย
ถ้าเขาบ่เอาดินออกนี่ก็คือว่า
มันหนัก
เขาจะได้ตักดินใส่
อืม
งานจะหนักเจ้าของอีกครับ เพราะว่าเขาอยู่นี่ห้าปี
นี่นี่เข้าคือแน่นอนเดี๋ยว
ลากแบบมันก็จะหนัก
ครับ
มีป่าไม้เข้าคือข้างเดียว
แบกเวลาแบกแบกกิน
เวลาเบื้องหลัง
ถ้าปล่อยมันแห้งแบบนี้มันก็จะถอนง่ายครับ
อืม
เออ
มันจะบ่หนักกันแบบเขียวๆอยู่นี่
มันก็จะเบา
ไฟมันแข็งหลบไปได้
กล้องไม้ใกล้นะครับกล้อง เวลานี่ครับ ถ้าเป็นต้นเขียวอยู่มันมันจะถอนยากครับ
ไอ้ไก่ผมเนี่ยไม่เห็นผม
เวลาถอน
มารีวิวเราอีกไรครับ
มันสดมันสดอยู่
สดต้นมันสดแล้วมันจะหนาครับไอ้มันจะดินดินมันยังซุ่มอยู่ครับ
แห้งมันถึงง่าย
ต้น
แห้งฝนกับดินร่วงโผล่เลยผม
เขาก็ต้องเคาะออกน้ำ
อะไรมันพูดละ
ดินที่ปลูกนี่ มันบ่เลิกเด้ครับ
รู้แล้วมันพูดอะไรคืออะไรทำอะไร
มันบ่ได้เลิกตำไหนเด้ เขาถอนออกอยู่เรื่อยประมาณ
ไม่ถามคืออะไร
เดือนถึงสองเดือนเขาถอนเทื่อนึงนี่ ดินมันก็จะออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆนะครับ เราต้องตักดินใส่ มันจะเมื่อยเสียเวลาเขาน้ำครับ
ดินเป็นเม็ดเม็ดอย่างนี้เม็ดคนก็เอาไว้ปลูกอย่างนี้ด้วย
ผู้เฒ่าเพิ่นก็อยาก
เออมันถอน
ยืนครับ นั่งไม่อยากได้ครับมันเจ็บ
โอ้ยผู้เฒ่าคนว่า
ถ่ายลงยูทูบหมด
แอวครับ
หยาบคายให้กับผู้เฒ่าคนว่า
ถ่ายลง ยูทูบ ความไม่ได้
ดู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 
โอ้ เบิ่งทางนั้นครับไปเบิ่งทางนั้นกันบัดนี้
ว่าโคราชว่าเองผู้เฒ่า
ครับมึงแต่ละคนครับ
ถ่ายลงถ่ายยูทูบ
ไงครับต้องปิดดังปิดหน้าปิดตาครับ มันคุณ
ฝุ่นนี่มันมีอย่างเนี้ยครับบาวีครับทั้งใต้เนี่ย
คุณ ยาครับ มันเป็นยาฉีดยานี่ฉีดตลอด เป็นยากำจัดแมลงยาพวกคาเพี้ยครับ
อืม
ยาบำรุงน้ำครับช่วงนี้
โอ้เรื่องมาส่งเขาในวะ
ครับ
เอาส่งเขาในกันเด้อ
แทงไหมแทง
เดี๋ยวที่ได้เอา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 พูดมา
ออกทีวีเด้
ครับพูดอะไร
เออแสงเงินออกมาทัดนี่
เอ๊ะทีวีเคยไปไหนดอก พูดไรเด้อ
เบื้องหลังเป็นอย่างนี้แหละครับ
พูดหลังเบื้องหลัง
มีทั้ง มีทั้งสบายมีทั้งหนักครับ
เบื้องหลัง
<laughs>
มัน
อันนั้นก็เพิ่นสิ
ฮ้อนครับอากาศฮ้อนจะได้เอาพัดลมมาเป่าครับเป่าเป่าทั้งฝุ่นน้ำหรอวะ
เปิดพัดลมครับไล่ฝุ่นครับ
ใช่อากาศ
แล้วองศาแล้วครับ
นี่ครับ
เอามาทางนี้เลยครับ
เพิ่นทาง
นี่นี่ยี่สิบแปดองศาแล้วครับ โอ้ยเย็นแล้วโคตรเย็นเลย
การถอนครับ เดี๋ยววิธีการ แบกขึ้นรถแล้วเอาไปทิมแล้วก็ทำความสะอาดนี่เดี๋ยวมาเบิ่งอีกคลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะพาให้เบิ่ง นี่ครับ
หมุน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 
ถอนสุด
นี่ครับ
ถอนสุดร่องหนึ่งพักเจอหนึ่ง คือว่ามันหายใจยากนะครับ
อืม
แต่ผมอยู่นี่ผมยังหายใจยาก
จึงได้ก็ฝากพี่น้องครับติดตามครับ พ่อบ้านใจกล้าบายอิสราเอลครับทางเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ครับ
เดี๋ยวคลิปต่อไปครับว่าเขาเทียนยังครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อบ้านใจกล้าบายอิสราเอลเนี่ยด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ้งๆนำด้วยครับ
ครับนี่คือบรรยากาศ หอบแล้วครับ หลังจากถอนเมื่อวานนี่ บางคนที่หอบไปเลย นี่แหละครับ บรรยากาศเล่นฝุ่นแต่เช้าครับ ก็ที่แล้วนะครับ <laughs> โนแมนดอกเห็นกล้องอะไรอย่างตอกแซกตอกแซก <laughs> หอมแล้วก็เอาไปใส่รถนะครับนะครับแบกให้ทัน รถไถมันก็อยู่ข้างนอก ไม่ครับ แต่ก็สู้ บ่สู้บ่ได้ครับ มาต้องใจเกินร้อยครับอิสราเอล ครับหลังจากมื้อเช้านี้ อ่าเฮาแบกนะครับ แบกแล้วก็ สิได้มากวาดนะครับในแบบนี้นะ คือจั่งไอ้บุตรเพิ่นเฮ็ดอยู่นี่นะครับ กวาดใบมันถอนออก จาก นี่นะครับกระบะของเราสิปลูกนี่ นี่กระบะมันเรากวาดใบไม้ออกครับ นี่ขาดมานี่นะครับ กวาดมาครับ ก็ไปเก็บสายยางออกพร้อมครับเฮ็ดให้มันตรง เฮ็ดสายยางออกจากร่องมันครับมันจั่งสิได้กวาดง่ายครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องสู้ๆครับ ผู้ที่เฮ็ดงาน อ่าอยู่ในค่ำแล้วก็เฮ็ดงานกลางแจ้งครับ เมื่อยครับแต่ก็สู้คือเก่าล่ะครับ อันนี้แหละครับเฮ็ดไปสุดนั่นล่ะ เพราะว่าก็สิได้ปลูกครับผักคืน นะครับทีมงานอยู่เทิง ไผร้อนก็ไปนั่งอยู่พัดลมกินน้ำครับ คนละแก่คนละมุมครับ ฝากพี่น้องกดติดตามครับ พ่อบ้านใจกล้าบายอิสราเอลนะครับ ทางช่อง เอ่อ YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะครับ จั่งใดก็พี่น้องสู้ๆครับ สำหรับพี่น้องที่ไปตกหน้างานคือเป็นคือลักษณะคือกันนี่ก็ เบิ่งไว้นะครับ อันนี้ก็ เบิ่งเพื่อให้เป็นแนวทางนะครับ ในการที่จะเดินทางมาทำงานที่อิสราเอลนะครับ คนที่จะเดินทางมาก็ ให้เตรียมตัวเตรียมใจครับบ่ต้องถามหรอกครับ ผมเห็นถามกันหลายหลายอยู่ในอั่นอ่า เพจของ ที ไอ ซี นะครับ ว่าผมตกงานหยัง ได้เฮ็ดงานเกี่ยวกับอิหยัง นี่แหละครับงานน่ะบ่ต่างกันดอก ผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ็ดงานอยู่ในคำน่ะเบิดครับ เราบ่ต้องไปถามหรอกครับ งานหน้างานก็สิลักษณะเดียวกันนี่แหละครับ เฮ็ดงานในคำในโดมในเฮ้านี่แหละเขาเอิ้น ร้อนครับ แต่ สิ สิดีอย่างหนึ่งคืองานในคำนี่ก็คือถ้าเฮ็ดยามหนาวมันก็สิบ่ บ่หนาวครับเพิ่นว่า แต่ถ้าหน้าร้อนนี่ก็บ่ต้องเว้าครับเดี๋ยวนี้ เหงื่ออยู่หน้าผมนี่ไหลว่าแม่นน้ำแล้วเดี๋ยวนี้ แต่ถ้างานกลางแจ้งนี่ก็สิดีแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง เพราะว่ามันมีลมครับ มีลมข้างนอกครับ พอได้พัดให้เราเย็น เมื่อยก็ลี้นั่งเซาเมื่อยนำร่มไม้หั้นล่ะครับ อันนี้เซาเมื่อยปานใดก็ร้อนครับนี่ ขังแดดใส่คนครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe ครับ ว่า เอ่อ ทีมงานของพ่อบ้านใจกล้าบายอิสราเอลนี่ครับสิมี ข่าวสารหรือว่างานอิหยังที่จะมาแนะนำพี่น้องนะครับ ที่ได้เป็นวิทยาทานนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนะครับ ฝากกดติดตามกันไว้ครับ สำหรับวันนี้ขอตัวเฮ็ดงานก่อนครับ สวัสดีครับ